คลิปนี้สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูลสำหรับคนที่สนใจรถมือสองนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ ตรง description เข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือท่านจะเข้าไปในเพจของ SIA สยามอินเตอร์การประมูลก็ได้นะครับ มีทั้ง Facebook และ YouTube เลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ถ้าเราพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่หายากเนี่ย หลายๆ คนคงนึกถึงพวกรถในตำนาน รถที่เป็น Limited Edition ผลิตออกมาจำนวนน้อยจำนวนจำกัด หรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์โบราณอายุหลายๆ ปีที่เขาเก็บรักษากันไว้เพื่อเอาไว้โชว์มากกว่าขี่นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงรถในตำนานกัน แต่เราจะพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่มันขายไม่ดีจนมันหายากนั่นเอง กับหัวข้อคลิปที่มีชื่อว่ารถมอเตอร์ไซค์หายากที่ไม่ใช่ตำนานแค่ขายไม่ดี ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปพบกับคันแรกของคลิปนี้เลยดีกว่าครับ และนี่คือ Lifan KP Mini 150 โดยรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวในช่วงมินิไบค์เฟื่องฟูนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นที่ทำตลาดอยู่อย่างค่ายเจ้าตลาดเนี่ยก็พวก MSX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Z125 เนี่ยก็น่าจะมาแล้วนะตอนนั้น แล้วก็ที่ฮิตๆตอนนั้นก็เป็นพวก gpx Demon นะครับ Ryuga Breakout อะไรอย่างเงี้ย แล้ว Lifan จะพลาดได้ยังไงล่ะครับ กับเรื่องนี้เขาจึงเปิดรุ่นนี้ขึ้นมาครับ โดยแยกย่อยเป็นรุ่นมินินะครับ แต่ถึงชื่อของมันจะมินิแค่ไหน เครื่องยนต์ของมันไม่มินิเลยครับ เพราะว่าให้มากับเครื่องยนต์ 150 cc 1 ลูกสูบจ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์อะไรอาจจะดูโบราณไปนิดนึง แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันตัวรถเองก็ไม่ได้แพ้เพื่อนๆในช่วงเวลานั้นนะครับ โช้คอัพหน้าก็ให้เป็นแบบ upside down หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลก็มีมาให้ ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเขาเปิดตัวที่ราคา 49,500 บาทในปี 2016 นะครับ คือเป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในช่วงเวลานั้น แต่ที่มันขายไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาของตัวรถนะครับที่อาจจะดูไม่ได้สปอร์ตเท่ากับคู่แข่ง ดูจะแต่งไม่สวยและที่สำคัญเปิดตัวช้ากว่าหลาย ๆ ค่ายนะครับ คือเปิดมาในช่วงนั้นเนี่ยก็แบบคนเขาก็นิยมรุ่นอื่นกันหมดแล้วเนาะ มันก็เลยไม่แปลกนะครับที่ Lifan KP Mini คันนี้อาจจะขายไม่ได้ มันจึงกลายเป็นรถหายากบนท้องถนนเมืองไทยไปซะดื้อๆทั้งที่ว่าตัวรถเองก็ไม่ใช่เป็นตำนานอะไรเลยนะ คันต่อมาจาก SYM ค่ายไต้หวันที่ปัจจุบันเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่รู้จักค่าย SYM กันหรอกเนาะ ถึงจะรู้จักเนี่ยก็ต้องชี้ว่าเป็นรถจีนอย่างแน่นอน ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ย SYM เป็นแบรนด์ของไต้หวัน และรุ่นที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือ SYM Tini 110 รถสกูตเตอร์หน้าตาน่ารักเครื่องยนต์ 110 ซีซีที่เรียกได้ว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยมันดูจะเป็นพิมพ์นิยมอยู่นะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้มองว่ารุ่นนี้น่ารักแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว SYM เนี่ยก็เปิดตัวออกมาหลายรุ่นในตอนนั้น หนึ่งในนั้นเนี่ยจะมี Vespa จำแรง 125 ซีซีที่คันใหญ่กว่าราคาแพงกว่าเล็กน้อย และก็ดูน่าซื้อมากกว่านะครับทำให้รุ่นนั้นเนี่ยขายดีกว่าเจ้าทีนี่ 110 แบบเห็นได้ชัดเลย จึงไม่แปลกครับที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น SYM ทีนี่ 110 บนท้องถนนเมืองไทยเลย แม้แต่ในโชว์รูมเองเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะหายากนะ ในตอนนั้น SYM ยังมีโชว์รูมอยู่ในไทยนะครับ ซึ่งโชว์รูมที่ผมไปยืนดูเนี่ยอยู่ตรงแยกแคราย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทั้งโชว์รูมเนี่ยไม่มีทีนี่ 110 โชว์อยู่เลยนะครับ คือไม่มีรถนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เอาเข้ามาขาย แต่ว่ามันมีอยู่คันหนึ่งที่จอดอยู่หลังร้านนะครับ เป็นรถของช่าง ซึ่งก็เป็นรถที่ไม่ได้ขายแต่เอาไว้ใช้งานนั่นแหละ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านมาหลายปีเนี่ยผมก็ไปเจออีกครั้งนะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตเจอกับเจ้าทีนี่ 110 อีกหนึ่งครั้งนะครับ กับหน้าตาตัวรถที่เหมือนเดิม แต่สภาพของตัวรถเนี่ยดูไม่ได้เลย เพราะว่าเวลามันผ่านมาหลายปีหลังจากที่เปิดตัวเนาะซึ่งวัสดุตัวรถที่เป็นพลาสติกต่างๆเนี่ยก็เก่าตามอายุการใช้งานนะครับ และผมก็เชื่อเลยว่าเจ้าของรถเนี่ยอาจจะอยากเปลี่ยนชุดสีอาจจะอยากเปลี่ยนอะไรต่างๆ แต่เขาก็อาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะไม่รู้ว่าจะเบิกอะไรจากไหนดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงเหมือนกันสำหรับคนที่ซื้อรถแปลกๆมาใช้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าศูนย์บริการจะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหนอะไรต่างๆ เราจะหาที่ไหน มันก็จะแตกต่างจากค่ายตลาดนะครับที่เรายังมั่นใจได้ว่าเขายังอยู่กับเราอีกนานนะครับอย่างน้อยๆถึงว่าเขาจะไม่ขายรุ่นนี้แล้ว เขาก็ยังสต็อกอะไหล่ให้เราอีกหลายปีอยู่ คันต่อมาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า NKT นะครับหรือนครไทยมอเตอร์นั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะครับ คนที่ดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้จักแบรนด์นี้แล้วนะครับ เพราะว่าผมพูดบ่อยซะเหลือเกิน และรุ่นนี้เนี่ยผมก็พูดบ่อยมากๆครับ ชื่อของมันก็คือ NKT GTR 150 ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เปิดตัวช่วงกระแสของ Mini Bike Fever และยอดขายของมันเนี่ยก็ยังถือว่าพอเป็นไปได้ในแถบของทางภาคอีสานบ้านเรานะครับ เพราะว่าทางนั้นเนี่ยมีตัวแทนใหญ่จำหน่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าจะไม่ได้มีตัวแทนแนวๆนั้นนะครับ แต่อาจจะมีตัวรถเข้ามาขายบ้างตาม dealer เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยภาพรวมของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าหน้าตามันพอใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็ให้มาถึง 150 ซีซี เรียกได้ว่าขิงหลายๆค่ายในช่วงเวลานั้น โดยราคาของตัวรถเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทเนาะ แต่ในช่วงเลหลังเนี่ยผมเคยเจอราคาถูกๆอยู่ประมาณ 18,000 19,000นะครับ เป็นรถค้างสต็อกแล้วก็ไม่สามารถจดทะเบียนได้นะ คือตรงนี้ก็น่าซื้อมาขี่เล่นๆเหมือนกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขี่ได้กี่วันแล้วพังนะครับ คือเราไม่แน่ใจเลยว่าถ้าพังแล้วจะซ่อมที่ไหนอะไรเอาจากไหนเนาะ เพราะว่าคอมเมนต์ที่ผมเคยเจอมาเนี่ยเขาก็บอกว่าอะไหล่ของ GTR 150 ณ วันนี้ไม่มีให้เบิกแล้ว ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของผู้ใช้งานตัวรถรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน เพราะต่อให้รถมันจะไม่ทน รถมันจะพังบ่อย แต่ถ้ามันมีอะไหล่มันก็ยังพอซ่อมไปต่อได้ แต่นี่พี่เล่นไม่มีอะไหล่ด้วย แล้วก็รถไม่ทนด้วยเนี่ยผมว่าเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายตัวรถเนี่ยก็ต้องจอดเป็นซากไป เพราะว่ามันซ่อมไม่ได้ มันเลยทำให้เราเนี่ยแทบไม่เคยเห็นเจ้า GTR 150 วิ่งอยู่บนท้องถนนเมืองไทยเลย ซึ่งในอดีตเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะเจอบ่อยกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเจอบ่อยในอดีตแล้วปัจจุบันไม่เจอเนี่ย มันก็หมายความว่าตัวรถไม่มีอะไหล่จนกระทั่งซ่อมไม่ได้ แล้วก็ต้องจอดเป็นซากขายเป็นเศษเหล็กไปนะ ขั้นต่อมานะครับ มาที่ค่ายญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าเนาะเจอแต่รถแปลกๆกันไปแล้ว ซึ่งรุ่นนี้นะครับมันคือ X1R จาก Yamaha นั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่าช่วงเวลาหนึ่งที่ทาง Yamaha เขาขยันเปิดตัวรถเทพๆเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเจ้า X1R คันนี้เนี่ยแหละครับ ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยเรียกว่าเป็นรถเทพคันหนึ่งเลยก็ได้ แต่นั่นแหละครับยอดขายของตัวรถเนี่ยกลับสวนทางกับความเทพของตัวรถ เพราะว่าหลายๆ คนไม่ได้สนใจเจ้า X1R คันนี้เลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ในตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นกระแสของสายหมอบมาแรงก็ได้ มันจึงทำให้ X1R คันนี้ไม่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ใช้งานตัวรถในช่วงเวลานั้น อันนี้ไม่ได้นับแค่แว้นนะครับ นับคนใช้งานตัวรถทั่วไปด้วยนะครับ แต่ด้วยกระแสของเด็กแว้นเนี่ยแหละครับที่ทำให้ตัวรถต่างๆ ที่เด็กแว้นเขาเล่นเนี่ยมันนิยมขึ้น อะไรเองก็มีเยอะขึ้น ตัวผู้ซื้อเนี่ยเขาก็ตัดสินใจจากกระแสนิยมเนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้เจ้า X1R คันนี้เนี่ยอาจจะเป็นรถที่หลายๆ คนลืมไปในช่วงเวลานั้น เมื่อคนในอดีตลืม ปัจจุบันมีหรือที่จะไม่ลืม ณ ปัจจุบันนี้บอกเลยครับว่า X1R เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากบนท้องถนนมากๆ ทั้งที่ว่าเป็นรถจากค่าย yamaha นะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันขายได้น้อยอะเนาะ แล้วก็กระแสนิยมของปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้นิยมรถรุ่นนี้สักเท่าไหร่ คือการเลือกรถมาปั้นของวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือกจากอะไรนะครับ แต่ไม่ได้เลือก X1R มาอย่างแน่นอน ตัวผมเองเนี่ยก็ยังแอบคิดเลยว่าเออถ้ากระแสของ X1R คันนี้มันมา มันก็น่าจะแนวดีนะ คือน่าจะจับมาปั้นเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละมันไม่มีอะไรไง คือเราไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่งต่างๆเนี่ยมันมีพร้อมที่จะใส่ได้หรือเปล่า มีคนทำหรือเปล่า คือถ้ามันไม่มีของที่จะเอามาใส่ได้เนี่ย การปั้นมันก็อาจจะยากนิดนึง ถ้าเทียบกับรถเก่าๆ รุ่นอื่นๆ ที่มีกระแสนิยม และมีหลายๆ คนผลิตอะไหล่ออกมาเพื่อรองรับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อย่างพวก KR 150 นะครับ ที่หลายๆ คนเนี่ยก็เลือกมาปั้นกันทั้งที่ตัวรถเนี่ยก็โคตรเก่าเลยนะ แล้วก็ยังหาอะไหล่ได้อยู่ เพราะว่ามีหลายๆสำนักทำของแต่งทำอะไรออกมาขาย คือมันเป็นกระแสนิยมอ่ะ คือปั้นแล้วถ้าเบื่อก็ขายได้ ปั้นแล้วถ้าเบื่อก็ถอดของแต่งออกมาขาย คือมันได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นหลาย ๆ คนจึงเลือกปั้นรถที่มันมีกระแสมากกว่ารถนอกกระแสแบบนี้ เพราะถ้าหากคุณปั้นรถนอกกระแสออกมาแล้ว วันหนึ่งคุณเบื่อคุณอยากขายบอกเลยครับว่า ราคาขายตัวรถทั้งคันอาจจะไม่เท่ากับอะไหล่บางชิ้นที่คุณซื้อมาปั้นก็เป็นได้ และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ และนี่คือ Naked Bike จากค่าย Suzuki ชื่อของมันก็คือ Suzuki GSX S150 อีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่เปิดตัวมาพอๆกับ Naked Bike ค่ายอื่นๆ แต่ตัวรถเนี่ยมีน้อยมากๆ เพราะว่ามันขายไม่ดี จริงๆมันก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆของตัวรถ และเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ย เรียกว่าเป็นระดับเทพได้เลย แต่นั่นแหละครับ ระดับเทพแต่ขายไม่ได้ก็ไม่ใช่เทพอะเนาะ เพราะนั้นปัจจุบันนี้นะครับบอกเลยว่าตัวรถหาได้ยากมากๆบนท้องถนนนะครับ ถ้าอยากเห็นก็ไปที่โชว์รูม suzuki มีจอดอยู่เนาะ ปัจจุบันยังมีขายอยู่นะ หากใครสนใจรุ่นนี้นะครับ แต่นั่นแหละครับบนท้องถนนเนี่ยเราค่อนข้างจะหายากมากๆกับ Suzuki GSX S150 คันนี้ ส่วนเหตุผลที่มันขายไม่ค่อยได้เนี่ยผมก็นึกถึง M Slash ขึ้นมานะครับ คือนึกอะไรไม่ออกก็โทษ M Slash ไว้ก่อนนั่นแหละ เพราะการมาของ M Slash ทำให้รถสุดฮิตในช่วงเวลานั้นหลายๆ รุ่นถึงกับตายสนิทไปเลย ยกตัวอย่างเช่น MSX หรือว่า KSR Z125 อะไรอย่างเงี้ย แล้วในตอนนั้นเนี่ยพวก Naked Bike ค่ายจีนทั้งหลายนะครับ 150cc 200cc เนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยนะ เขาก็มองว่า โอ้โห ซื้อ M Slash เนี่ยคุ้มกว่าเยอะเท่กว่าเยอะเลย ขนาดหลาย ๆ รุ่นที่โคตรฮิตในช่วงเวลานั้นยังสู้ M Slash ไม่ได้ นับภาษาอะไรกับ Naked Bike ที่เพิ่งเปิดตัวมาทีหลังอย่าง GSX S150 คันนี้ล่ะครับ หน้าตาเองก็ไม่ได้สวยกว่า ชื่อชั้นแบรนด์ก็ไม่ได้ดีกว่า แถมโช้คหน้าก็ไม่ใช่ Upside Down ด้วย และราคาที่ตั้งเนี่ยก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่หลาย ๆ คนจะไม่เลือกซื้อเจ้า GSX S150 คันนี้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ซูเพราะว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยถึงมันจะไม่เอาอ่าวสักแค่ไหนแต่มันก็ไม่ได้โคตรขี้เหร่นะครับมันพอไปต่อได้ถ้ามีฟังก์ชันเทพๆติดรถมาด้วย แต่นั่นแหละครับพี่ซูเขาก็อินดี้แบบนี้แหละ อะไรที่ขายได้เขาไม่ค่อยเอามาหรอกเนาะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จริงๆอ่ะมันมีภาค 2 ต่ออีกนะครับ เพราะว่าผมทำไว้จริง ๆ 10 รุ่น แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันยาวเกินไปแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะดูไม่จบนะครับ ถ้าหากว่าคลิปมีความยาวสัก 25-30 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าจะแยกย่อยเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปภาค 2 ละกัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงในวันเดียวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน่าจะทำเสร็จพร้อม ๆ กันเลย ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับหัวข้อที่มีชื่อว่ารถมอเตอร์ไซค์หายากที่ไม่ใช่ตำนานแค่ขายไม่ดี และก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ